เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เขมรซวยแล้ว ไทยเอาจริงจัดการแท็กซี่เขมรที่แอบมาหากินในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย งานนี้จบเกมจริง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาฟังกันครับ ไทยเดินหน้าตั้งด่านตรวจจับแท็กซี่เถื่อนกัมพูชาวันแรก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลา 7 นาฬิกาที่หน้าโรงพยาบาลสต.ด่าน ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ นายสหชาติ คำพูน ขนส่งจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนายอำนาจ บุญคง ปลัดอำเภอกาบเชิง เจ้าหน้าที่ทหารจากกองกำลังสุรนารี ทหารพราน ตำรวจ สภ.กาบเชิง ตม.สุรินทร์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำนัน ตำบลด่าน เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์ และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันบูรณาการตั้งจุดตรวจร่วม เพื่อกวดขันบังคับใช้กฎหมายกรณีรถรับจ้างจากฝั่งกัมพูชาออกมารับจ้างอยู่ในฝั่งประเทศไทยจำนวนมาก โดยผ่านด่านถาวรช่องจอมเข้ามา ทำให้มีผลกระทบต่อรถโดยสารรับจ้างที่ถูกต้องของฝั่งประเทศไทยที่ทำให้ไม่มีรายได้และมีรายได้ที่ลดลงในการรับจ้าง ที่ปรากฏตามข่าวที่ผู้เดือดร้อนได้โพสต์ลงสื่อโซเชียลจนเป็นกระแสดราม่าเมื่อปลายกันยายน 2566 ที่ผ่านมาทำให้ทั้งสองประเทศโดยจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดอุดรมีชัยต้องมีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาและขอความร่วมมือช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับชาวกัมพูชาที่นำแท็กซี่เข้ามารับจ้างได้ทราบว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่ก็ยังไม่เป็นผล ยังมีการนำรถเข้ามารับจ้างอย่างต่อเนื่องทั้งที่ด่านผ่านแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์และด่านผ่านแดนช่องสะงำจังหวัดศรีสะเกษ จากนั้น จังหวัดสุรินทร์ได้มีการประชุมหารือเพื่อหาทางออกกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจึงได้มีมติพิจารณาเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ให้มีการร่วมกันบูรณาการตั้งจุดตรวจร่วมเพื่อกวดขันบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวและจังหวัดสุรินทร์นั้นได้มีการส่งหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยทราบแล้วก่อนจะมีการประชุม2จังหวัดของ2ประเทศเป็นครั้งที่2เมื่อช่วงบ่ายของวันที่3พฤศจิกายน 2566 ที่ห้องประชุมหน่วยงานประสานงานชายแดนประจำพื้นที่ 2 จุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายสันทัด แสนทองรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วย นายสุทธิโรจน์ เจริญธนศักดิ์ นายอำเภอกาบเชิง นายสหชาติ คำพูน ขนส่งจังหวัดสุรินทร์ เจ้าหน้าที่กองกำลังสุรนารี ตัวแทนของเจ้าหน้าที่จากด่านศุลกากรช่องจอม เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ ตำรวจสภ.กาบเชิง เจ้าหน้าที่หน่วยงานประสานงานชายแดนประจำพื้นที่ 2 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ขณะที่ฝั่งกัมพูชามีนายฮุน โซเพีย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย นายอำเภอกรุงสำโรง นายแอม ปัญญาฤทธิ์ ประธานช่องโอนเสม็ด อำเภอกรุงสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย ตม.ช่องโอนเสม็ด ศุลกากรช่องโอนเสม็ด และหน่วยประสานงานชายแดนกัมพูชาไทย ร่วมประชุม ทั้งนี้นายฮุน โซเพีย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย ให้รับทราบ ก็ได้ขอผ่อนผัน ยืดระยะเวลาในการบังคับใช้กฎหมายออกไป จนถึงพ้นเทศกาลปีใหม่ 2567 เหลือเวลาอีก 2 เดือน เกรงจะมีผลกระทบต่อชาวกัมพูชา ที่จะเข้ามาเที่ยวและซื้อสินค้า รวมทั้งรักษาพยาบาล อย่างไรก็ตามทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และนายอำเภอกาบเชิง และขนส่งสุรินทร์ต่างก็ได้โต้แย้ง ชี้แจงเหตุผลและความจำเป็นที่จังหวัดสุรินทร์นั้นจำเป็นที่ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างไรก็ตาม การตั้งด่านตรวจร่วมในครั้งนี้ เป็นการซักซ้อมโดยมีการตักเตือนอย่างเบา เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับชาวกัมพูชาทราบ ก่อนจะมีการบังคับใช้กฎหมายที่เด็ดขาดต่อไป ทำให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกัมพูชา ต้องฝากให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รับข้อเสนอดังกล่าวไปเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นั้น ก็ได้รับเรื่องและจะทำการบังคับใช้กฎหมายควบคู่กันไปตามมติการพิจารณาของจังหวัดภายใต้เหตุผลความสัมพันธ์อันดีงามของสองประเทศเช่นเดิม ก่อนจะได้มีการตั้งด่านตรวจร่วมบูรณาการในวันนี้เป็นวันแรก นครวัดเป็นของไทย หลักฐานจากแผนที่โบราณ แสดงออกว่าประเทศไทยคือเจ้าของ ประเด็นนี้จะเป็นอย่างไร มาติดตามกันเลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางกลุ่ม Facebook เสียมกุ๊ก ได้มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพแผนที่โบราณ โดยเขานั้นได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เราได้รวบรวมแผนที่ประเทศไทยมาให้หลายยุคเลย ภาพแรก Thailand Year 1893 และแผนที่ทุกฉบับคือนครวัดเป็นของไทยตั้งแต่แรก ก่อนเขมรจะมีประเทศ และก่อนที่สยามจะยกดินแดนนครวัดให้กับฝรั่งเศส ก่อนจะถูกฝรั่งเศสบิดเบือนข้อมูล เพื่อที่จะแย่งชิงนครวัดไปจากสยาม ถ้ายังเป็นของไทยอยู่ ก็จะกลายเป็นจังหวัดหนึ่งของไทย เหมือนเชียงใหม่หรือจังหวัดอื่นๆ โดยที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ไม่เปลี่ยนแปลง และเราคงไม่ต้องปวดหัวกับการเคลมของเขมร ทุกท่านเก็บภาพแผนที่เหล่านี้ไว้ได้เลยนะคะ แผนที่นี้มีประโยชน์ เราเอาไว้สู้คดีในศาลโลก เพราะว่าฝรั่งเศสมารุกรานเรา หรือป้องกันเขมรจะบิดเบือนอ้างแผ่นดินไทยเป็นของตนในอนาคต และนี่นะครับเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนครวัด นครวัดเป็นหมู่ปราสาทในประเทศกัมพูชา และเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยพื้นที่รวมกว่า 162.6 เฮกตาร์ วงเล็บ 1.6 ล้านตารางเมตร ซึ่งเท่ากับ 402 เอเคอร์ แรกเริ่มนั้นสร้างขึ้นเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู เพื่ออุทิศให้แด่พระวิษณุ ก่อนจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงกลายเป็นวัดในศาสนาพุทธ ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 12 นครวัดสร้างขึ้นในช่วงต้นของคริสตศตวรรษที่ 12 โดยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 แห่งเมืองยโสธรปุระ วงเล็บ ในปัจจุบันคือเมืองพระนคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิเขมร สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นเทวาลัยประจำรัฐ และเป็นสุสานฝังพระศพ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงการนับถือลัทธิไสยวนิกายของกษัตริย์องค์ก่อนๆ เหตุเพราะนครวัดนั้นสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่พระวิษณุแทนที่จะเป็นพระศิวะ และเนื่องจากเป็นปราสาทที่ได้รับการอนุรักษ์ดีที่สุดในบริเวณที่ตั้งโดยรอบ นครวัดจึงเป็นปราสาทเพียงแห่งเดียวที่ยังคงเป็นความเป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่มีความสำคัญมาตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง โดยนครวัดถือเป็นจุดสูงสุดของรูปแบบการสร้างสถาปัตยกรรมเขมรแบบดั้งเดิม และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศกัมพูชา มีการปรากฏอยู่บนธงชาติ และได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชาที่มีความสำคัญที่สุดในหมู่ของนักท่องเที่ยว ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นดราม่านะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า สักวันเราต้องเอากลับคืนมา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่เอาแล้วครับ กำแพงเน่าๆน่ะ ยกให้กัมพูชาแกะสลักเล่นๆ ตามใจชอบ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไทยขอเอาแต่แผ่นดินคืน ทาสเขมรน่ะไม่เอานะ พัฒนายาก หนักแผ่นดิน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เสียมไม่เอาเขมร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เสียมเอาแต่ดินแดน ส่วนขแมร์น่ะ ถีบลงทะเลให้หมด ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แผนที่ฉบับแรกของไทย ที่ชาวฝรั่งเศสเคยทำขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่ฝรั่งเศสยังไม่ได้วางแผนยึดแคว้นกัมพูชาของไทย และนครวัด ฝรั่งเศสก็เคยบอกว่าเป็นของไทยก่อนที่ฝรั่งเศสจะมีแผนยึดสมบัติของเรา ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ